สวัสดีครับพบกับผมอมตัวตึงฟุตบอลกันอีกเช่นเคยนะครับกับการพรีวิวฟุตบอลครับประจำวันที่ 19 เมษายนครับ 2566 เพื่อนๆก่อนอื่นเลยครับก็ต้องบอกว่าตึงเปียกันอีกแล้วนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ครับทางด้านของราชันชุดขาวครับเรอัลมาดริดครับบอกเลยเมื่อวานนี้ครับย้ำชัยครับเหนือทางด้านของสิงโตเงินคามเชลซีไปได้คาถิ่นครับ0-2ครับก็ถือว่าเมื่อวานนี้ครับทางด้านของมาดริดครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนส่วนทางด้านของตัววีในครอบครัวครับบอกเลยว่ายกตี้อีกเช่นเคยครับทางด้านของพีมาร์ครับเมื่อวานนี้ครับบุกไปเบียดชนะครับทางด้านของชูเบอร์รี่มาได้ครับถึง1-2ครับพอดีคำครับตี้แตกเมื่อวานนี้รวมถึงอัลบั้ม2เมื่อวานนี้มาดริดพีมาร์ครับมาตามนัดเพื่อนส่วนเพื่อนไหนครับที่อยากจะลองเข้ามาอยู่ในครอบครัวเดียวกันครับอยากลองเข้ามาร่วมก๊วนเดียวกันก๊วนคุณภาพแบบนี้นะครับทางเข้าหน้าช่องครับหรือว่าปัดขวาครับใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าอยู่นะครับเข้ามาแล้วครับเอาเสื้อกีฬาสวยๆไปคนละตัวครับแบบนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับฤดูกาลใหม่นะครับเปิดตัวแล้วนะครับบอกเลยว่าสวยถูกใจเพื่อนๆแน่นอนใครที่อยากได้ก็ทางเข้าหน้าช่องละกันครับเพื่อนๆส่วนค่ำคืนนี้ครับโปรแกรมการแข่งขันครับ2ทีมที่น่าเลือกเชียร์เหมือนเดิมแล้วกันยังอยู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับรอบ8ทีมสุดท้ายเลข2อีก2คู่เพื่อนๆไปเริ่มที่คู่แรกกันเลยแล้วกันครับเวลาตี 2ครับคู่ระหว่างครับทางด้านของเจ้าบ้านครับอินเตอร์มิลานครับจากกันโชซิลาอิตาลีครับเกมนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนจ่าฝูงของตารางจากลีกโปรตุเกสอย่างทางด้านเบนฟิก้ากันเพื่อนคู่นี้ครับเกมนัดแรกนะครับต้องบอกว่าเป็นทางด้านของอินเตอร์มิลานครับบุกไปยำทางด้านของเบนฟิก้าถึงถิ่นมาถึง2-0เลยทีเดียวครับเกมนี้ครับสร้างความกดดันนะครับให้ทางด้านของเบนฟิก้าครับจะต้องบังคับชนะสถานเดียวครับถึง3ประตูนะครับถึงจะได้เข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับเกมนี้บอกเลยเบนฟิก้าไม่ใช่งานง่ายแน่นอนกันเพื่อนเรามาดูผลงานครับในช่วงหลังของอินเตอร์มิลานกันก่อนเลยละกันครับสำหรับ5เกมหลังสุดนะครับรวมทุกรายการเนี่ยอินเตอร์มิลานก็ถือว่าฟอร์มไม่ค่อยดีครับเป็นการชนะ1ครับแพ้2แล้วก็เสมอไหนเสมอกันมา2เกมล่าสุดนะครับก็เพิ่งเปิดบ้านครับแพ้ทางด้านของมอนซ่าถึงถิ่นมาเลยครับ0-1กันเพื่อนตัวหลักเกมนี้ครับจะขาดทางด้านของมิลานซาคิเนียรายเดียวครับที่เหลือครับพร้อมลงสนามเต็มระบบครับประตูเป็นด้านของโอนาน่าครับแนวรับครับเป็นด้านของบัสโตนี่และมิดฟิลด์แดนกลางครับใช้งานทางด้านของมากิตยานครับทางด้านของโบโซวิชและหน้าคู่ครับอย่างด้านพี่ตู้ครับลูกากูยืนคู่กับเลาตาโรมาติเนสครับเพื่อนจะพบกับทางด้านครับทีมผู้มาเยือนครับอย่างด้านเบนฟิก้านะครับจ่าฝูงของลีกโปรตุเกสครับผลงาน5เกมหลังสุดครับรวมทุกรายการครับก็ถือว่าเบนฟิก้าเนี่ยทำผลงานได้ย่ำแย่มากๆครับแพ้มา3นัดติดต่อกันแล้วนะครับส่วนเกมล่าสุดครับก็เพิ่งบุกไปแพ้ทางด้านของซาเวตในเกมลีกมาถึง1-0นะเพื่อนส่วนสภาพความพร้อมของทีมเกมนี้ครับทางด้านของเบนฟิก้าครับมีข่าวดีครับได้แนวรับอย่างด้านโอตาเมนดี้ครับที่หายจากโทษแบนครับกลับมาบัญชาการในเกมแนวรับเพื่อนๆส่วนตัวหลักครับที่มีอาการบาดเจ็บครับเป็นทางด้านของจูเลียนดักเลอร์ครับทางด้านของอเล็กซานเดอร์บาร์ครับที่ยังไม่หายจากการบาดเจ็บส่วนตัวหลักเกมนี้นะครับแนวรับเป็นด้านของโอตาเมนดี้ครับยิงคู่กับทางด้านของแอนโตนิโอซินวาครับตรงมิดฟิลด์แดนกลางครับใช้งานทางด้านของชิกินโยครับใช้งานทางด้านของลาฟาครับยืนเป็นแกนหลักและหน้าเป้าครับเป็นทางด้านของกอนซาโลลามอสครับลงเป็นตัวจบสกอร์ในเกมนี้กันเพื่อนคู่นี้ครับผลงานในเกมนัดที่แล้วนะครับก็ต้องบอกเลยว่าทางด้านของประสบการณ์เรื่องประสบการณ์นะครับทางด้านของอินเตอร์มิลานครับดูดีกว่าครับทางด้านของความสดใหม่ของด้านเบนฟิก้าครับและก่อนเกมคู่นี้นะครับกระแสต่างประเทศครับเขายกให้ทางด้านของเจ้าบ้านครับอินเตอร์มิลานครับบังคับจะต้องชนะสถานเดียวครับถึงจะโอเคเพื่อน เหมอไหนเหมอกันครับหูขาดหนึ่งข้างครับซึ่งผมมองว่านะครับด้วยผลงานครับที่ย่ำแย่ของเบนฟิก้าครับแพ้มาติดต่อกันมา 3 นัดนะครับยังไงคู่นี้ครับผมขอวัดใจเชียร์ทางด้านของเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานครับเกมนี้จะเปิดบ้านครับเบียดชนะทางด้านของเบนฟิก้าย้ำชัยได้อย่างน้อย 1 ประตูเพื่อนแล้วเราก็จะมาดูคู่ต่อมากันเลยละกันครับเวลาตี 2ตรงเช่นกันครับไฮไลท์เด็ดสำหรับค่ำคืนนี้เลยเพื่อนคู่ระหว่างครับทางด้านของเจ้าบ้านครับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับอันดับที่ 1 จากบุนเดสลีกาเยอรมันครับเกมนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนครับทัพเรือรบอย่างทางด้านครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับอันดับที่ 2 จากพรีเมียร์ลีกกันเพื่อนผลงานคู่นี้ครับในนัดแรกนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่เปิดเอติฮัดสเตเดียมครับเอาชนะทางด้านของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกไปแบบขาดลอยถึง3-0ผมบอกแล้วขาข้างหนึ่งของซิตี้เนี่ยเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยบอกเลยเป็นงานยากมากๆครับที่ทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยจะเปิดบ้านครับสามารถเอาชนะทางด้านของแมนซิตี้ได้4-0เนี่ยยากมากๆแทบจะไม่มีโอกาสเลยก็ว่าได้กันเพื่อนเรามาดูผลงานครับของทั้งสองทีมมันก่อนเลยละกันครับฟอร์มในช่วงหลังเนี่ยก็ต้องบอกว่าทางด้านของเจ้าบ้านครับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับ5เกมหลังสุดนะครับรวมทุกรายการครับเป็นการชนะ2ครับแพ้2แล้วก็เสมอไหนเสมอกันมา1ส่วนผลงานล่าสุดนะครับก็เพิ่งเปิดบ้านครับเหมอไหนเหมอกันกับทางด้านออฟเฟนไฮในเกมลีกไปถึง1-1กันเพื่อนส่วนสภาพความพร้อมก่อนเกมครับเกมนี้เหมือนเดิมครับยังขาดทางด้านของนอยเออร์ครับกับทางด้านแนวรับอย่างด้านลูคัสเฮอร์นันเดสครับที่ยังไม่หายจากการบาดเจ็บครับส่วนเกมนี้ครับใช้งานในด้านของประตูอย่างทางด้านยานซัมเมอร์เหมือนเดิมครับแนวรับวันนี้ครับเป็นทางด้านของมัตไทเดลิกครับยืนคู่กับทางด้านของปาวาครับตรงกลางเป็นกอเลสกาครับคู่กับทางด้านของโจโชคิมิดแล้วก็ทางด้านของจามามูเซล่าและสามประสานวันนี้ครับเป็นด้านของซาเน่ครับทางด้านของโคแมนและหน้าเป้าครับเป็นด้านของแซดกานาบี้ครับลงเป็นตัวจบสกอร์ในเกมนี้กันเพื่อนจะพบกับทางด้านนะครับทีมผู้มาเยือนครับอย่างด้านทัพเรือใบสีฟ้าครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับในการคุมทีมของกุนซือหัวใสครับอย่างทางด้านเป๊ปโกเดลล่ากันเพื่อนผลงานนะครับ5เกมหลังสุดรวมทุกรายการครับเป็นการไร้พ่ายและเป็นการชนะติดต่อกันมา5เกมติดต่อผมบอกเลยครับผลงานแบบนี้นะครับค่อนข้างไว้ใจได้เลยทีเดียวเพื่อนส่วนผลงานในเกมล่าสุดนะครับก็เพิ่งเปิดบ้านครับเอาชนะทางด้านของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ไปแบบขาดลอยถึง3-1ในเกมลีกกันเพื่อนส่วนตัวหลักเกมนี้ครับประตูเป็นด้านของเอเดซอนนะครับแนวรับเป็นด้านของอาคันจี้ครับลูเบนดีอาร์แล้วก็นาธานอาเก้เพื่อนตรงกลางนะครับเป็นทางด้านของสโตนครับยืนคู่กับทางด้านของโรดี้และหน้าเป้าครับเป็นทางด้านของจอมมานเออร์ลิงฮาแลนด์ครับลงล่าตาข่ายในเกมนี้กันเพื่อนคู่นี้นะครับบอกเลยครับเกมนัดสุดท้ายที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับมาเยือนทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกครับแบบเป็นทางการนะครับก็ต้องย้อนไปในปี 2014 ครับเป็นทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกครับที่เบียดเอาชนะทางด้านของซิตี้ไปได้ถึง1-0แต่ผมบอกเลยนะว่าโมเมนตัมเนี่ยซิตี้ไม่เคยแพ้ทางด้านของบาเยิร์นถึง4ประตูครับผมและก่อนเกมคู่นี้นะครับกระแสต่างประเทศครับเขายกให้คู่นี้สูสีคู่คี่ครับเหมอไหนเหมอกันครับไม่มีแฮนดิแคปขั้นกลางครับผมบอกเลยคู่นี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยผลงาน5เกมหลังสุดครับเขายังไม่แพ้ใครและทางด้านของเจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกครับมีปัญหาภายในนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของซาเน่กับทางด้านของซาดิโอมาเน่นะครับบอกเลยวันนี้ครับสภาพความพร้อมทีมเวิร์กนะครับทางด้านเสือใต้ไม่มีทางสู้ทางด้านซิตี้ได้เลยยังไงคู่นี้ครับขอวัดใจครับเชียร์ทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะบุกมาเบียดเอาชนะครับทางด้านของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกอย่างน้อย1ประตูและผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศกันเพื่อนและนี่คือ2ทีมครับที่น่าเลือกเชียร์ครับประจำค่ำคืนวันที่19เมษายนครับ 2566นะเพื่อนคู่แรกครับผมให้มองไปทางด้านของเจ้าบ้านครับอินเตอร์มิลานครับคู่ที่ 2 ให้มองไปทางด้านของทีมคู่มาเยือนครับอย่างทางด้านนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ2ทีมนี้บอกเลยตึงเปียแน่นอนครับสำหรับค่ำคืนนี้เพื่อนส่วนเพื่อนคนไหนครับที่อยากจะได้ครับมากกว่า 2 ทีมนี้นะครับง่ายๆเลยครับอัลบั้ม 3 อัลบั้ม 4 วันนี้เดี๋ยวผมจัดหนักจัดเต็มให้รวมถึงครับเสื้อกีฬาสวยๆแบบนี้นะครับถ้าอยากได้ง่ายๆครับทางเข้าหน้าช่องครับหรือว่าปัดขวาครับใต้รูปโปรไฟล์ครับมีทางเข้าอยู่ครับเพื่อนส่วนค่ำคืนนี้ครับผมขอให้เพื่อนครับเชียร์บอลกันให้สนุกแล้วกันวันนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายเดือดแน่นอนส่วนบอลนอกกระแสเราไปเจอกันในครอบครัวแล้วกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ